เสริม Ensure สูตรธัญพืช
เอนชัวร์สูตร สูตรธัญพืชหวานน้อย
ธัญพืชหวานน้อย
สูตรใหม่
สูตรใหม่ครับ เหมาะสำหรับผู้เป็นเบาหวานอยู่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ก็คนป่วยผู้สูงอายุอะไรงั้นนะ
ผู้สูงอายุเนาะกินได้นะครับ
ใช่ คน ผู้สูงอายุส่วนมากจะได้รับสารอาหารให้เพียงพอ
เพราะว่าจากการกินอาหารไม่เพียงพอไม่ครบอาหารห้าหมู่
เฮ้ยนี่ของแอปบอร์ดนี่ว่า
อืม
ใช่ไหม
แอนชัว
ใช่
แอปบอร์ด
นี่ไง กลิ่นธัญพืชสูตรหวานน้อย
กินธัญพืชสูตรหวานน้อย
ปกติจะเป็นวานิลา ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่
โอ้สารอาหารเยอะมากเลยอะ
คนป่วยและผู้สูงอายุ
ดูวันนู้นอายุก่อน
อ่า ผู้ที่พักฟื้นหลังผ่าตัดก็ได้
ผู้ว่าได้หมดเหรอ
ได้
โอ้โหอาหารเสริมสุดยอดจริงเลย
เพราะคนพวกนั้นเขาจะกินได้ไม่เยอะ
อ๋อเป็นฝาซีลอย่างนี้เปิดง่ายชงกับน้ำร้อนใช่ไหมพัด
น้ำเย็นหรือน้ำอุ่น อย่าน้ำร้อน เดี๋ยวมันจะ
น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นหมาย
ก้อน
เดี๋ยวมันจะหมดสารอาหารมันจะ
ถึงว่า จริงเหรอ
เสียไปกับน้ำร้อน
คือน้ำร้อนน่ะเรากดมาแช่ไว้ก่อนให้เป็นน้ำอุ่นเหรอ
นี่ไง น้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
ความร้อนมันทำให้สารอาหาร
ใช่ ใช่วิตามินไปหมด
สลายตัว
อืมก็นี่ครบนี่คือข้อระวังนะครับห้ามใช้น้ำร้อน น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นอืม
น้ำเย็นสัก
น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้
อุณหภูมิห้องเนาะ
น้ำน้ำเย็นนี้น้ำแข็งสักกี่ก้อน
<laughs> น้ำอุณหภูมิห้องแหละ
โอเค ประมาณนี้ครับ
นี่ไง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยระยะพักฟื้น
อืม
ผู้ที่ขาดสารอาหาร
อืม
หรือรับประทานอาหารไม่ครบถ้วน
อืมสุดยอดสุดยอด โอเค